สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยอ้นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ วันนี้ก็ สลักหลวมนะครับ ซื้อแผ่นซิมมาลองนะครับ ใครที่สลักหลวมก็ต้องซื้อแผ่นซิมแบบนี้นะครับมาลอง น้องมาจับนะนี่ มาจับเหล็กส่งมานี่ นี่ทำงานโดยจารย์เป้นะครับ เพิ่งออกมาจากโรงเรียนฝึกอบรมใหม่ๆนะครับ ไปดูหน้าตาก็ดูได้นะครับ
เหล็กส่งมือแต่ว่า โรงเรียนลูกผู้ชาย
โรงเรียนลูกผู้ชาย ได้ใบเหลืองมาด้วยนะครับหนึ่งใบ ใครที่พบเห็นก็คุยกับเขาดีๆนะครับ คุยกับแกดีๆนะครับ เดี๋ยวแกกัดหูนะครับ ต้องใส่แผ่นซิมรองนะครับ
เหล็กส่งของนี้เฮ้ย โอ้
นี่ เป็น นั่งเอาสลักไปไหนยองนี่ โอ้ย ใส่ไปก็บ่ได้เนาะ มันค้อนบ่ ลองค้อนมึงดู เออ นั่น มาเอานี่นะนี่ สแลกนะ สแลกมาตอกนะ สแลกอยู่ท้ายรถน่ะ เห็นอยู่ปะ ดูวิธีการกระเป้นะครับ ช่างกึ่งโรงงานนะครับ ผ่านงานมาหลายร้อยงานแล้วนะครับ แต่ไม่สำเร็จทุกงานนะครับ มาเด้นะ เอาจับให้มันนะ จับให้หัวหน้ามันนะ
จับยังไงเนี่ย
ตอกดิเหรอ เป็นคนดังเลยนะ โอ้ย เธอเป็นคนดังมาจากไหนทายได้นะ เธอมีเอฟซีส่งเสื้อผ้ามาให้ใส่เนาะ เอาเลยตนนะ <laughs> ดูวิธีการเปลี่ยนสลักนะครับ FC ท่านไหนที่รู้วิธีก็บอกผมด้วยนะครับ เพราะว่า
เอามือห้องจับนิ่งๆ ไหมล่ะ
เพราะว่าผมมือใหม่นะครับ ไม่เคยเล่นแมคโครสักที ใครที่เปลี่ยนแผ่นซิมง่ายๆ ก็บอกด้วยนะครับว่าทำยังไง ฮะ
ง่ายดี
มันคือบ่เอาฮองทั้งพุ้นเลย แล้วเอาหลุดออกเลยบ่ หรือบ่เอาหลุด
ของข้าเล็กอยู่ มันก็ต้องสองฝั่งเลย สองฝั่งมันต้องเอาอันนี้ออกก่อนท่าน
เอาตัวไหน
ออก มันนี่มันดันมาทางนี้นะ
เอาตัวไหน เอาสลักออกเลยเหรอ
ขยับแขน โอ้ ประมาณนั้น มากไป
ยกขึ้น ยกขึ้น
มากไป
บอกแล้วยกขึ้นทีละ โอ้ หลายโพด
มา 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 เบา มันงัดขึ้น อีก
เฮ้ย ค่อยๆ เนี่ย โอ้ย
โอ้ พอ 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 เลย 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 ก็ได้ พอดี พอดี โชว์ไปเลย
สมพอแล้ว ยายแหม่มจังว่าอยู่เฮือนจักเทื่อเนาะ เฮ็ดอยู่แห้งๆ เฮ็ดอ่อนๆ นิ่มๆ นะแม่ โอ้ย บ่เป็นเลย สู้กะเป้ก็บ่ได้ เป้ อันทรงผมนี่ได้มาจากไสครับอ้าย บอกผมเนี่ย ว่าจากโรงเรียนใหญ่บ่ ได้ใบเหลืองมานำ ใครที่พบเห็น อันนี้ชื่อกะเป้นะครับ อย่าไปเว้านำและเล่าแห้งอะไร
เออ เดี๋ยวไปเอาแป๊บใหญ่มานะ ยาว
เนี่ยนอนอยู่ข้างรถหกล้อนะ ทีมงานของเราก็งานไม่เยอะครับ ซ่อมไปด้วย ทำงานไปด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆ ทีมงานนี้หากินสามตายนะครับ ใครที่สนใจอยากปรับนาถมที่ก็ติดต่อผมได้นะครับ ช่างอ้น
โสเจ๋ง
โอ้ย อย่าว่าโสเจ๋งแหม บ่แม่นโสเจ๋งเด้นี่ เออ หากินพอได้กิน เฮาบ่แม่นสัตว์ใหญ่นะ เราเป็นสัตว์เล็กนะครับ หากินพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็พอครับ ไม่หวังรวยครับ ก็เลี้ยงทีมงานผีบ้าผีบอไปนะครับ แต่ละวัน <laughs> เราไม่หวังร่ำหวังรวยครับ ขอให้ทีมงาน
ให้ลงเฟซนี่ตาน้อง ใครอยู่เพิ่นบอกว่าโซ่ เมียป่าเพิ่นเนาะ เพิ่นแสดงความคิดเห็นคนนะ คุณว่าเป็นน้องมนต์เลยนี่
เจ้าคือไปน้ำตาเนี่ย
มันสิบ่ได้นอนเฮือน
ทีมงานของเราก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้นายหน้านะครับ นายหน้าขั้นเทพ
คอมเมนต์ลงไป เอามันไปอยู่นำ โอ้ ตายแล้ว บ่มีหม่องอยู่
ไม่แน่น วิธีการเปลี่ยนนะครับ ดูนะครับ นี่แต่ตรงม่วงแล้ว ทีมงานของเราไม่หวังรวยครับ ขอให้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกินก็พอครับ เงินเดือนก็ไม่เอานะครับ ทีมงานผม
เอาอะไรเบิกหมดแล้ว
รักลูกพี่ครับ ทำงานให้ลูกพี่ฟรี ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะครับ เงินเอาไว้ทีหลัง
เดี๋ยวบ่
โอ้ ไกล
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง มันสิไกล
มันตรงหรือบ่ มันเลื่อนเลย มันหลุดเหรอ
ลงไหน ลง เอา ต้องให้เลื่อนยกขึ้น อ๋อ อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
ปากแบน ปากแบนก็อยู่กำลังนิ่งนองไอ้สีส้มน่ะ
ลักฮอดไขควงเว้ย มาแล่นหน้างานนำกันเลย โอ้ย ขี้กากโพด หัดซื้อเอาเนี่ยเด้อ
เก็บไปไม่ได้จะหมดเลยเครื่องมือ อย่างนี้ไม่ได้แยกเลย บล็อกเบิกเอาไปหมด
ลักฮอดไขควงเอ้ยนี่ โอ้ย
เจ้าเอาใส่รถข่อยเนาะ เฮ็ดจังได๋
ขี้กากโพดดอก เข้าแล้ว เข้าแล้วนะ
เข้าแล้ว
ตอกดู โอ้ย ถือแต่ค้อนอยู่หั่นล่ะ บ่เข้าติ
น้อยหนึ่ง
กุมปานขาหมูพี่น้องเอ้ย บ่เป็น เอาลง เอาลง เออ เข้าแล้วนะ เข้าแล้วบ่ เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ให้เราแตะเข้าทางพี้บัดนี้ แตะใส่กกบักม่วงนี่ มันสิงะทางพุ้น เชิญเอามาแตะใส่กกบักม่วงนี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งสุด เอาไว้ใส่ห้องนะ แตะเอากกบักม่วงนี่ ห่างบ่ ห่างบ่
บ่ห่าง
ฮะ
บ่ห่าง
ห่างแล้ว มันจะปลดแนบนี้แล้ว
มันใส่ได้อยู่บ่ บ่ได้
บ่ได้ เพราะว่ามันเข้า
ต้องประมาณนี้
ต้องเอาตัวนี้เข้าไป
เออ ต้องให้มันงัดตรงนี้นี่
เออ เอาตัวนี้เข้าไปกกม่วง ยืดออก
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เปลี่ยนง่ายก็บอกผมด้วยนะครับ